ก็เขาให้เอ่อความเป็นตัวตนของผมเข้าไปในมือถือเยอะครับผมตั้งให้เลือกสี แล้วก็เขาให้ใส่อ่าลายเซ็นผมเข้าไปในมือถือด้วยครับ
มันมีสีมงคลที่แบมมาพูดถึงด้วยโก
ใช่ครับผมแซงโกภาษาไทยผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะ
ไทยสีทอง ไทยสีทอง
ใช่ประมาณอย่างนั้นนะครับใช่ครับ
ไอเดียนี้มาจากไหนแบม
จริงๆก็มาจากเป็นแบบของขลังเลยครับ
อ๋อ
อยากเราเอาไปแบบว่าแบบให้มือถือมันไปกับเราทุกที่อยู่แล้วนะอยากให้แบบมันเป็น อะไรอะของ
พกติดตัว
ของขลัง
เครื่องรางของขลังเครื่องรางเลยเหรอ
ต่าง
ของขลังของขลัง จริงๆสีทองมันส่งเสริมชีวิตเราอย่างไรบ้างเราถึงเลือกว่าเป็นสีนี้
คือถ้าดูจากอ c เซสซอรี่หลายอย่างที่ผมใส่อะผมจะรู้ว่าผมไม่ค่อยได้ใส่สีเงินครับผมและทองแบบทองเลยผมก็ไม่ใส่ผมจะใส่เป็นแบบว่า rose gold หรือว่าคล้ายๆสีของ สี่สิบสี่รอบเนี้ยครับผม ซึ่งเอ่อหลังจากที่ผมเริ่มใส่เป็น rose gold เนี่ยผมว่ามันชีวิตดีขึ้น
แบบไหนบ้าง
เออแบบนี้เลย
มันดีขึ้นในด้านไหนบ้าง
ก็รวยขึ้นครับ แล้วก็
จองเลยจองเลย
จอจอ
ไม่ไม่ไม่แล้วก็
จะเอาสีนี้ล่ะ ก็เป็นสีประจำตัวแบมเลยไปเลยไหม
เออส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น rose gold อย่างเดียวเลยครับคือจริงประจำตัวผมก็เป็นสีแดงแหละผมว่า แต่ว่าสีแดงมันก็เสริมมงคลเหมือนกันนะอะไรประมาณนั้น
แต่ใส่รถโกนนี่คือรวยขึ้นเลย
รวยขึ้น
โน้ตสี่มันระบบการมันเป็นยังไงไป
ไอ้นะครับผม
ระบบปฏิบัติการมันเป็นยังไง
แล้วผมเอาจริงๆคือเขาก็มีหลาย ๆ ฟีเจอร์เข้ามาที่มันจะเป็น เอ ไอ เข้ามาช่วยครับผมรอบนี้ก็จะมีสองเอ่อฟีเจอร์ที่ผมชอบคือ Circle to Search ก็คือทุกคนน่าจะผมว่าน่าจะเคยลองใช้กันแล้วนะที่แบบว่าเราดูแล้วแบบสมมติเราเจออ่ะส้มตำเราไม่รู้ว่ามันร้านไหนเราก็เนี่ยวงกลมตรงเนี้ยแล้วก็ให้มัน search เองครับผมแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบเป็นส้มตำของร้านไหน สมมติถ้าเกิดมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบ เอ่ออ่ะมีเสื้อตัวหนึ่งอยากซื้อเราไม่รู้แบรนด์อะไรเราก็เนี่ย Circle แล้วก็ search ไปครับผมแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบซื้อที่ไหนได้บ้างเป็นของแบรนด์อะไรราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันก็เพื่อความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวัน
ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับเพราะแบบมีหลายอย่างที่แบบเราเจอเรา save ไว้เราต้องมานั่งหาอีกทีนึงอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้ว
แบตเตอรี่มันทนไหมเลย
เป็นจะเรียกโอ้
กี่กี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงโห ว่ามันอยู่ที่คนป่ะครับว่าจะใช้เยอะแค่ไหน
เอา
แต่ผมว่าจริงๆมันก็ run ได้ทั้งวันครับผมแล้วก็ตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วเขามี fast charge เนอะซึ่งมันชาร์จแบบแค่ไม่กี่สิบนาทีมันก็เต็มร้อยแล้วนะครับ
เป็นฝากหน่อยไหมกับ
ฝากก็ฝากเอ่อ Xiaomi เอ่อ Redmi Note สี่สิบสี่ Series ด้วยนะครับผมตัวใหม่ครับใคร เอ่ออยากมงคลอยากรวยก็ไปจับจองกันแล้วกันครับ
งวดงวดนี้เลยไหม
สี่สิบสี่ ถ้าได้จริงนี่คือมันจะเป็นของขลังจริงๆเลย
ให้เลขแล้วเนาะ
ลองดูลองดู
แล้วโอเค อ่ะผ่านถึงเรื่องบริษัทหน่อย
บริษัทเปิดใหม่
ไม่ใช่
โอ้ตึกแบบ
ไม่คือ
อลังการมากอ่ะ
ผมไม่ได้เป็นบอสนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดครับผมผมแค่เป็นศิลปินคนแรกครับผมแล้วก็ผมแค่แบบว่าเข้ามาเขาก็ให้ความอิสระผมด้วยการแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรแบบช่วยดีไซน์ตึกช่วยแบบว่าเอ่อ แบบเขาเรียกว่าอะไร interior อะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมเพราะว่าเขารู้ว่าผมชอบอยู่แล้ว
แต่ว่ารูปเราทุกคนเข้าใจเป็นบอสหมดเลยนะ เออ ร่ำรวยความร่ำรวยของเรา
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจริงๆถ้าเกิด search เข้าไปดูในเว็บเนี่ยมันจะขึ้นชื่อบอสอยู่นะครับผมซึ่งไม่ไม่ได้มีชื่อผม
แต่ทุกคนคิดว่าแบมเป็นเจ้าของตึกแล้วนะ
อ่ะก็อาจจะมีอำนาจในส่วนแต่ว่าไม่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 
แต่ว่ามีส่วน
ไม่
มีมีส่วน
เออ
อะไรนะครับผม
มีส่วนมีส่วนมีส่วนมากน้อยขนาด
มีส่วนในบริษัท
ก็ก็เป็นศิลปินคนแรกครับผมแค่นั้น
เออ
รวมทั้งเป็นผู้บริหารด้วยไหม
ถือหุ้นไหมถือหุ้นไหม
ไม่ถือไม่ถือครับผมไม่ถือคือผมเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นแบบเป็นศิลปินคนแรก ซึ่งเขาก็ให้อิสระผมในการแบบว่าอ่ะช่วยแบบที่แบบว่าตั้งฐานของค่ายประมาณเนี้ยผมด้วยแบบว่าไม่ว่าจะเป็นการตั้ง system หรือว่าแบบอ่ะแบบอย่างเรื่องออกแบบตึกดีไซน์ตึกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าแบบสมมติถ้าเกิดมีพนักงานคนใหม่เข้ามาในทีมไหนอะไรเงี้ยเขาแบบว่าแบบให้ผมสามารถเลือกได้ว่าแบบว่าคนไหนที่แบบควรที่จะเข้ากับค่ายเราอะไรประมาณนี้
อย่างเราดีไซน์เราก็มีสีมงคลไหม
ในนั้นเหรอครับผม
เอออันไหนแล้วทำให้แบบว่า
ผมผมอ้ายจริงๆตอนแรกผมอยากจะตั้งศาลพระภูมิด้วยนะ แต่เกาหลีมันไม่รู้ต้องไปขอใครอะครับ ตอนแรกอยากตั้งพระพิฆเนศที่นั่นครับผมเป็นที่อ่าตรงนั้นแต่ว่าแบบจริงๆสมมติถ้าเกิดในอนาคตเราแบบว่ามีศิลปินคนอื่นเข้ามาแล้วเขาไม่ได้เป็นพุทธเนี่ยเดี๋ยวมันแบบว่ากลัวแบบมันจะรบกวนเขานิดนึงผมก็เลยแบบว่าก็เลยไม่ตั้งไป
อ๋อ
ส่วนใหญ่ที่ที่แบมดีไซน์เป็นสไตล์ไหน
อย่างอย่าง
ผม modern ครับผมก็ข้างในเนี่ยมันจะมีเอ่อ สามสีเป็นหลักก็คือเป็นสีดำนะครับสีขาวแล้วก็เป็นสีไม้ครับผมประมาณนี้ครับ
มันมีความหมายยังไงบ้างครับผม
ไม่มีความหมายเลยครับมันดูมันก็เขาเรียกว่าอะไรคือ
การเลือกใช้
มันดูเรียบง่ายอะผมอยากให้มัน simple ครับผมเรียบง่าย แต่ว่าง่ายแบบที่ ดูมีอะไร <laughs> ง่ายแบบดูมี detail อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งว่ามันก็คล้ายๆกับการแต่งตัวผมแล้วคือแบบผมก็จะแบบถ้าบนเวทีผมอาจจะแบบแต่งเวอร์หน่อยนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นชีวิตประจำวันผมก็จะแบบว่า แต่งแบบเป็นอัศยปกติแล้วอาจจะแบบแค่แบบมีสร้อยเข้ามาอะไรประมาณนี้
แต่ accessory ที่ใส่อยู่เนี่ยก็
เออมัน
อันนี้ก็สีมงคล
มันกระแทกตาตาอยู่นะ
มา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 ผมพูดมือเดียว
ใหญ่กว่านิ้วโป้งเหรอลูก
ไม่ อันนี้ก็ทรัพย์สินเฉยๆครับ วันไหนวันไหนผมล้มละลายผมก็เอาเอามันมาขายได้
มันปวดนิ้วไหมครับมันปวดนิ้วไหม
แล้วไม่น่าไม่น่า
ไม่ไม่มันปวดนิ้วไหม
ไม่ปวดครับผม
ไหนไหน
ยกนิ้วขึ้นไปลูก
เออ
แล้วอันนี้ตอนดีไซน์มาคือเขาดีไซน์เขาก็ดูจากส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักของผมด้วยครับผมเวลาผมใส่ก็มันจะได้แบบไม่รู้สึกแบบว่าไม่สบายตัวหรืออะไร
อัญมณีข้างล่างเป็นอะไรอะคะ
อันนั้นผม
มันเป็นอัญมณีอะไร
เป็นเพชรหรือเป็นอะไร
อันนี้เป็น diamond ครับผม
diamond
ครับผม
แบมรู้ไหมว่ากี่กะรัต
รู้ครับผมไม่อยากบอกอ่ะ
กระซิบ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 นิดนึงเลขเลขอะไรแบบเลขอะไร
ต้องบอกใช่ไหมเออ
นิดนึงนิดนึง
สี่สิบห้ากะรัต
ทำไมเราถึงตัดสินใจเป็นสี
เลขมงคลไหมคะเนี่ย
ไม่ครับไม่คือผมผมผมจะมีที่ที่แบบว่าผมแบบว่าไปเขาเรียกว่าอะไรครับ costume jewelry ของผมอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่งเอ่อเขาก็จะขายเพชรเป็นเป็นแบบว่าเป็น diamond เป็นเป็น diamond มี sapphire มีหลายๆอย่างเป็นเป็นเขาเรียก stone นะครับผม
อ่า
แล้วผมก็ซื้อเพชรอันเนี้ยมาได้สักคู่แล้ว แต่ผมก็เก็บไว้เฉยๆครับผมผมแบบเอ๊ะทำไมไม่เอามาทำบ้างนะผมก็เลยเอามาทำดูอะครับผม
มันแสดงแบมแบมซื้อเก็บไว้นานแล้ว
ก็ประมาณปีกว่าๆ
อืมจริงๆใส่แล้วมันเพื่ออะไรหมายถึงว่าใส่ไปตลอดไหมหรือว่า
ใช่ครับผม อ๋อ อันนี้คือความหมายของวงนี้คือ Champion Ring ครับผม
อ่
อ๋อ
ครับผม
า
คือแบบสมมติถ้าเกิดคนได้ดู เอ็น บี เอ อย่างเงี้ยเขาจะมี Champion Ring ตอนเขาชนะใช่ไหมครับผมซึ่งก็ใส่แบบว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
อ่า ที่พึ่งอย่างเงี้ยเหรอ ยึดเหนี่ยวไม่ใช่
ไม่ไม่ขนาดนั้นคือโชว์ถึงศักดิ์ศรีผมอะแค่นั้นแหละครับผม
โชค อ่า
แบมแบมรู้ไหมว่ามันตอนนี้มันชนะเลิศทั้งประเทศ
ชนะเลิศแล้ว
ทั้งประเทศละ
เออทั้งประเทศแล้วล่ะ
ไม่ ไม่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 ครับผม
เออ champion ring โชว์ที่สี่ห้าของเราเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็แบบว่าถือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรก็แบบ <coughs> แบบว่าให้ความสำคัญตัวเองแล้วครับเหมือนแต่งงานกับตัวเองผมเลยใส่นิ้วนาง
ก็คือก็คือมั่นตัวเอง
ใช่ ใช่ครับ สุดตลกไป
แต่ว่าอันอันที่เป็นสร้อยอะค่ะ
ครับผมอันนั้นก็เหมือนกันครับเป็น diamond เหมือนกันใช่ครับอันนั้นก็ซื้อมาพร้อมกันเป็นเป็นเพชรอ่าธรรมชาติอันเดียวกันครับผมซึ่งอันนั้นก็จะอีกกะรัตหนึ่งผมขอไม่บอกอันนั้นครับผมอันนั้นก็เอามาทำเป็นสร้อย
อ่าโอเค ก็คือทำให้มันเป็นเซตเดียวกัน
ใช่ครับผมใช่ครับ
จริงๆเวลาเลือกใส่ออกใส่ออกงานไหนหรือว่าต้องใส่งานไหนเพื่อความมั่นใจหรือว่าเสริม
เพราะว่ามันแล้วแต่ชุดมากกว่าครับผมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ผมจะใส่งานที่แบบว่าเอ่อผมคิดว่าต้อง อืมเขาเรียกว่าอะไรครับผม อ่าฮะที่มันจะเป็นทางการหน่อยละกันประมาณนั้นครับผม
อ่า แต่ถ้าชุดมัน match ก็ใส่ถ้าถ้าไม่ match ก็เออไปก่อน
ก็ใส่บ้างครับผม ใช่ครับผมใช่ครับผม อ่าเหมือนออกมาอวดเลยพี่
ไม่
ด้วยนะครับ
ชื่นชมชื่นชมชื่นชม
ไม่อยากออกไม่
ชื่นชมชื่นชม
ครับผม
กลับเกาหลีครั้งนี้ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่มหาลัยที่เกาหลีมา
อ่าใช่ยอนเซเดย์ครับผม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สนุกครับจริงๆก็ตื่นเต้นแล้วครับผมพอดีเอ่อแบบช่วงนี้ผมจะคือสองปีที่ผ่านมาผมแบบว่าออกรายการเกาหลีเยอะใช่ป่ะซึ่งเอ่อแบบแล้วหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คือเริ่มแบบว่า ออกจากเกาหลีมาเจอกับแฟนคลับทั่วโลกเหมือนเดิมอะครับผมซึ่งเอ่อนานๆทีจะได้กลับไปที่เกาหลีแล้วมันเป็นเอ่อแบบว่างานใหญ่ด้วยอะ ผมก็ตื่นเต้นนิดนึงครับแบบไม่รู้ว่าแต่ว่าเขาจะ enjoy กับสองสามเพลงที่ผมเพิ่งเคยโชว์ที่เกาหลีครั้งแรกเลยด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็โชคดีครับที่ดูแล้วคนเขาว่า enjoy ดีครับผมนะ
แต่ไปไปทัวร์รอบโลกมาเลยเนาะน่าจะคุ้นเคยกับบรรยากาศการโชว์บนเวทีคอนเสิร์ต
เออใช่ใช่ เออแต่มันก็คนละแบบครับผมถ้าเกิดผมโชว์ให้กับแฟนคลับที่เกาหลีเนี่ย เขาก็จะแบบว่าเป็นสไตล์การดูของแฟนคลับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดไปของมหาลัยเนี่ยเขาจะมีความ มีจะมีความ young มีความแบบว่า สนุกมีความมันนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยผมเหมือนเหมือนโชว์ water bomb มากกว่าเหมือนเหมือนโชว์สงกรานต์นะครับผมประมาณนั้น
แต่ก็ต้องเป็น stream อย่างนั้นอ่ะ
ใช่ครับผมก็ ผมก็พอไปถึงแล้วเห็นผมเห็นเขามี water cannon ใช่ไหมผมก็เลยแบบเออเดี๋ยวเปลี่ยนให้มันเป็นบรรยากาศ water bomb ไปเลยดีกว่า
อ่า
ใช่ครับผม
ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากเหมือนกันนะเป็นครั้งนี้
เอาก็ก็ขอบคุณทุกคนครับผมที่แบบว่าคอยสนับสนุนต้องขอบคุณฝั่งเกาหลีด้วยครับที่แบบว่าเขาก็แบบว่าให้อ่าความร่วมมือแบบว่าเป็นกำลังใจเชียร์ผมแบบบางคนที่ไม่รู้จักผมที่งานนั้นเนี่ยเขาก็แบบว่าเหมือนเอ็นดูแล้วก็แบบสนุกตามไปด้วย
แต่ที่แฟนๆคนไทยรออยู่นี่คืออัลบั้มเพลงไทยครับ
<laughs> นี่เรา
โพสต์โพสต์ออกมาขนาดนี้
นี่ผมไม่โพสต์อะไรผมยังไม่ได้โพสต์อะไรเลยหลังจากนั้น
ทุกคนรอ
ผมผมผมอยู่ไปเงียบมากเลยนะเนี่ย
วิชา
ถาม
โอ้โหโอ้โห
ถามถ้ามีเพลงไทยทุกคนจะยังไง
เออจะร้องตาม
ก็ถามเฉยๆไงดูดูก่อนว่าแบบว่าเขา จะร้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ใช่แอบทำแล้วหรอ
ผมผมก็ผมผมก็แบบทำไปเรื่อยๆเพลงเพลงผมทำเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ่
อ๋อ
ครับ
า
แสดงว่ามีมีโอกาส
ผมจะจะ
มีโอกาส
เร็วๆนี้แหละใช่ไหม
ต้องมีโอกาส
จริงๆตอนทำมันยากไหมครับตอนมันร้องอะครับ
เออใช่ก็ร้องภาษาไทยไงมันจะยากอ่า
อ้าวเล่นใหม่
เออ อ่ะถามว่า โหนี่ มีหวังไหมก็มีหวังครับผมมีหวังมีหวังมีหวังก็อย่างที่บอกไปแล้วถ้าเกิดผม
มีหวัง
ถ้าเกิดผมทำมาจริงๆผมจะไม่ทำแค่ปล่อยเพลงผมจะเอาให้มันเต็มที่เดี๋ยวรอรอดูแล้วกันนะ
อัลบั้มไม่แน่นอนถ้าอย่างนั้น
อ่ะไอ้ว่ามันก็ต้องมีสิครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นของไทยของ
อ่า
K-pop T-pop อะไรผมไม่รู้
ไม่อัลบั้มไทยอัลบั้มไทยล้วนไทยล้วน
ดูก่อน แล้วนี่ผมใส่อยู่เงียบๆอย่าง
จริงๆเวลาทำอัลบั้มไทยมันความท้าทายมีตรงไหนสำหรับแบมเนี่ย
สมมติถ้าเกิดจะทำใช่ไหมครับ
เออถ้าทำถ้าถ้าจะทำอ่ะเออ
ถ้าเกิดจะทำหรือว่าแบมจะตอบว่าทำไปแล้วมันยากตรงไหน พี่ได้หมด
อ่ะสมมติถ้าเกิดจะทำจริงๆเนี่ยคือ มันก็จะมีสไตล์เพลงของผมที่ผมทำไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่งเอ่อผมว่าความยากก็คือไม่ได้ยากผมว่าพูดเป็นความกังวลดีกว่าก็คือไม่รู้ว่าคนไทยแบบนอกจากแฟนคลับผมนะเขาจะ get สไตล์เพลงที่ผมทำมาหรือเปล่าประมาณนั้นครับ
แต่เขาไม่เลยไป เพราะว่าเขาก็ติดตามผลงานเป็นกันทั้งประเทศแล้วไง
ขอให้เขา get ละกัน ขอให้เขา get ละกัน ขอให้เขา get ละกัน
อ่ะไปเฟย
ไอ้พี่ มันแค่มันแค่วันเดียวเอง
ด่วนนะ
ผมก็เขิน
เออ
ประมาณนั้นผมก็
ประมาณนั้น เออประมาณนั้น
อันนี้อันนี้คือเขินตัวบิดเลยอ่ะ
เกิดจริง
ก็ผมนึกไม่ถึงว่าเขาจะมาวันนั้นน่ะ
เออ
เขามาเซอร์ไพรส์แบมเหรอ
ก็ผมไม่รู้จริงๆครับผมใช่ครับทางแบรนด์เขาก็
จริงเหรอ
เงียบไม่บอกอะไรผมเลยครับผมก่อนขึ้นไปทีเขาก็ไม่บีบผมด้วย
เออ
ครับผม
เขาแฟนๆหลายคนแซวว่าแบมโตแล้ว
อืมแต่ผมก็แอบตกใจนะแบบทำไมเชียร์กันเยอะขนาดนั้น
<laughs>
แต่ว่าจริงๆก็น่าจะน่าจะวันนั้นผม
เสียอาการเสียอาการ
คือ โดนแซวเยอะจริงๆแบบเพื่อนเพื่อนที่ไทยที่รู้จักอย่างเงี้ยแบบแบบพี่ๆดาราอะไรเงี้ยเขาก็แซว
เออเยอะ
แบบนี่อยู่จริงจังหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมว่า
เออ
ผมก็แบบผมคือผมอายครับ แต่ว่าผมก็แบบวันนั้นผมก็แบบเล่นเอาตลกเอาสนุกไปเฉยครับผม
อ่า
อาการก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เลยเนาะ
ประมาณตรงนี้ไหม
อืมประมาณตรงเนี้ยแหละประมาณนี้ เออผมผมเป็นแฟนคลับเหมือนเหมือนเหมือนพี่ไทยอนที่ผมชอบครับผมคือแบบว่าก็ชอบแนวเดียวกันครับผมคือก็ขออยู่แค่ในโซนแฟนคลับครับผม
เออ
ใช่ครับผม
เรือพายได้ไหมครับ
ไอ้นะครับผม
เรือพาย
พาย
พายเรือ
ได้ไหม
ได้ไหม
พายเรือได้ไหม
เรื่อง
คุณพายเลยไหมคุณ
อันมันอยู่ที่ทุกคนแล้วแต่
เขาไม่ติดที่ทุกคนจะไปกับล่องเรือไปกับเรา
ผมผมโอเคครับผมก็โดนพายหลายรอบแล้ว อันนี้อันนี้ต้องมาถามพี่ใบแล้วกันว่าเขาอนุญาตให้พายหรือเปล่า
ได้
เดี๋ยวพี่ไปถามให้
คือทำไม่ต้อง แต่ว่าผมว่าเอาแค่พอสนุกเอาแค่บันเทิงดีกว่าครับอย่าอย่าแบบไปลง detail จริงจังเยอะเลยครับผม
โอเค
โอเคขอบคุณ
โอเคนะคะโอเค
ไอ้นะไอ้ครับผม
ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันอีก
ผมว่าก็ยังไงก็อยู่แบรนด์เดียวกันอยู่แล้วนะผมว่าก็อาจจะแบบได้ถ่ายสักตัวคู่กันอะไรอย่างงี้ไหมผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับผมแล้วตอนถ่ายเดี๋ยวผมคงหายเขินนะ
ได้เจอกันบ้างนะ อ่า
แต่ตอนนี้ยังเขินอยู่
ตอนนั้นก็ก็ผมคุยวันนั้นเสร็จผมก็ คือไม่ได้คุยกับเขาอีกเลย
โอเคค่ะ
อ่าโอเค
เดินขยับขวา